แก้วมีอะไรมาเล่าให้ฟัง ตอนนั้นน่ะ แก้วไปเจอพี่คนหนึ่งเขาเห็นแก้วหน้าเป็นสิวใช่ไหมเขาก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์มาตัวหนึ่งทีเนี้ยแก้วอ่ะลองใช้ มันจะมีแบบโทนเนอร์ใช่ไหมแล้วตอนนั้นสิวอ่ะกำลังขึ้นตรงเนี้ยเลยอ่ะ แก้วแต้มเว้ย แล้วแบบคืนนั้นอ่ะ ตอนเช้ามาคือมันยุบ คือแบบดีมากอ่ะ แล้วแบบพอของใหม่ใช่ไหมคนเรามันได้ของใหม่อ่ะ คือมันอยากใช้อยากลองอ่ะ มันจะมีแบบในเซ็ตมันจะมีสบู่ มีเซรั่ม มี night cream แล้วก็มีกันแดดใช่ไหมแก้วก็เอาสบู่มาฟอกหน้าก่อนเลย มันมีถุงตีฟองด้วย โหเลิศเวอร์ แก้วเอามันใส่ในถุงตีฟองใช่ไหมแล้วก็ถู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 คือฟองมันนิ่มมาก แล้วก็ฟอกที่หน้าใช่ไหม แบบ คือล้างทีแรกอะรู้สึกแบบเฮ้ยสะอาดมันต่างจากแบบสบู่ที่เคยใช้มาก่อนหน้านั้นอะคือมันดีกว่า เออแล้วพอล้างไปเรื่อยๆใช่ไหมรู้สึกแบบเฮ้ยหน้ามันแบบนุ่มๆอะเหมือนแบบล้างแล้วหน้ามันชุ่มชื่นด้วยอะค่ะที่คือมันแบบโห แบบ perfect อะที่แบบคือมันไม่เคยเจอไงเราก็แบบเฮ้ยรู้สึกดีเฮ้ยสบู่ครั้งแรกรู้สึกดีใช่ปะแล้วทีเนี้ยพอเราล้างหน้าเสร็จเราไปต่อด้วยเซรั่มเซรั่มเขาเป็นแบบเนื้อใสๆอะแล้วคือก่อนหน้านั้นที่ก้าวใช้เซรั่มอะใช้แล้วมันแบบหน้ามันจะแห้งใช่ไหมแต่ตัวนี้คือมันไม่เป็นมันจะแบบ ชุ่มชื่นอะคือแบบเนื้อมันบางแล้วแบบซึมง่ายมากอะคือแบบโหแล้วกลิ่นมันคือมันหอมอะ อยากแบบโอ้พูดไม่ถูกอยากให้แบบลองสัมผัสเหมือนกันอะแล้วแบบ คือทาแล้วมันหอมแล้วมันก็แบบให้ผิวแบบฟูๆเด้งๆใช่ไหมทีนี้ตอนนั้นตอนคืนอะแล้วแก้วก็ทาต่อด้วย night cream night cream เขาก็กลิ่นหอมเหมือนกัน มันจะเป็นแบบหอมแบบอ่อนๆธรรมชาติ แล้วแก้วทาไปแล้วก็นอนทีนี้ตื่นเช้ามา เฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันแบบดีขึ้นอะหน้านุ่มหน้าแบบหน้ามันไม่มันอะ ตอนเช้าแก้วก็ต่อด้วยสบู่เหมือนเดิมสบู่นุ่มๆเหมือนเดิมแล้วก็กันแดดที่เขาให้มาใช่ไหม ปกติแก้วอยู่บ้านอะแก้วจะแบบไม่ค่อยแต่งหน้าไงแล้วก็ขี้เกียจทากันแดดด้วยทีเนี้ยเขาแก้วได้กันแดดใช่ไหมแก้วก็ลองทาดูเฮ้ยคือมันแบบเนียนไปกับผิวเลยอะแล้วก็แบบ เขาบอกว่าระหว่างวันอะคือมันเติมได้ไงแก้วก็ลองเติมเฮ้ยคือเนื้อแบบบางเบาอะดีคือดีเลิศเวอร์แบบพอทาแป้งฝุ่นทับใช่ไหมมันก็จะแบบเหมือนเราได้ผิวหน้าธรรมชาติธรรมชาติของเราเลยนี่นะตัวนี้นะคะ เป็นอันนี้เลยเซตนี้เลยนะคะที่แก้วได้ลองใช้แล้วนะคะที่มีสบู่ใบปอสานนะคะแล้วก็เซรั่มโปรนะคะแล้วก็ night cream ตัวนี้เป็นกันแดดนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะเขามีโปรโมชั่นใช่ไหมแถม botanical นะคะที่แบบว่าช่วยลดสิวใช่ไหมที่แก้วได้บอกว่าเมื่อกี้เนี้ยแก้วอะ ใช้คืนเดียวมันก็ยุบใช่ไหมตัวนี้เลยเขาแถมฟรีทุกคนเลิศไหมล่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะคะ Akira Brand ค่ะ